แนวทางลาวพัฒนาและก็ฮานอยของอาจารย์สิงโตทองนับพจน์ลาวประจำวันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาศุกร์สุดท้ายของปี เด่น หนึ่ง สอง หก ครับ อาจารย์สิงโตทองให้เด่น หนึ่ง สอง หก ไปลุ้นลาวพัฒนาและก็ฮานอยมื้อนี้นำกันครับ